ผมตอบท่านว่าชีวิตผมเป็นของท่านแล้วพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อแผ่นดินผมลงทำชมรมยิยก,กรรมตั้งแต่ปี255 5นจนถึงปัจจุบันนี้ผมเขียดคุกหลายครั้งผมเขียดคุกในหลายครั้งเลย ด้วยความอ่อนประสบการณ์ด้วยความที่แบบยังไม่เก่งกฎหมายจนผมต้องขยันเพราะผมถูกฟ้องครั้งแรกเลยโดยบริษัทซินการ์ดไอ้บริษัทซินการ์ดโทรศัพท์มือถือทรรมอาธุริศผมจําไม่เคยลืมเลยครั้งแรกเลยผมไปช่วยชาวบ้านกล่าวหาว่าธรรมอาธุริสชอบโกงอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ไปช่วยปรากฏว่าผมโดนธรรมอาธุริสฟ้องเจ็ดคดีครับ โอโหคดีเดียวก็อ้วกแล้วโดนเจ็ดคดีตอนนั้นมือใหม่เลยหัับเลยทํางานไม่ถึงสามเดือนเลยหลังจากเข้าไปรับคาสั่งมาเวรละกูติดคุกแน่ก็โชคดีครับเจราจาสําเร็จตารวผริตถอนฟ้องให้ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมถึงมีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้